คุณผู้ชมคะ เดือนตุลาคมคิดแบบดิฉันไหมว่าเป็นเดือนหนึ่งของปีที่มีอีเวนต์เยอะมากๆ
ใช
อย่างกิน่เจที่เพิ่งจบไปวันนี้วันล่าสุดเลยใช่ไหมคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเทศกาลฮาโลวีนอีกถ้าตามความเชื่อของฝรั่งตามประเพณีแบบฝรั่ง
ครับ ครับ
รวมถึงเทศกาลลอยกระทงของบ้านเราด้วยนะคะ
อืม
ปีนี้ลอยกระทงค่ะเขามีการจัดงานนะคะ แต่ว่าจัดงานแบบวิถี New Normal เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยอย่างงานที่เราจะแนะนำวันนี้คุณผู้ชมคะเขาจะจัดที่
ครับ
วัดวชิรธรรมาวาสหรือว่าวัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ 200 ปีรัชกาลที่ 4 นะคะ วัดนี้สำคัญอย่างไร ต้องเล่าอย่างนี้ นี่คือวัดสุดท้ายที่ได้รับอนุมัติให้สร้างในเขตกรุงเทพมหานครของคณะธรรมยุตตั้งอยู่ติดกับคลองหลวงแพ่ง เขตลาดกระบัง สุดเขตกรุงเทพมหานคร รายละเอียดของการจัดงานลอยกระทงในรูปแบบ New Normal ที่นี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ
ในช่วงนี้ทางรายการขอพาท่านผู้ชมมายังวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เนื่องในวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสครบ 18 ปีรอบนักษัตริย์ 216 ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 โดยมีพระมหาภัทรพล ภัททพโล เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ หม่อมหลวงภัทรรังสีณเชียงตุง เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์
จะเป็นการทักษิณานุปทานถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ตรงกับวันที่พระองค์พระราชสมภพก็เลยถือโอกาสเป็นวันเกิดของวัดด้วย ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก จากนั้นเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะได้ไปทำพิธีบวงสรวงพระศิวลี
และฉลององค์พระศิวลี หินอ่อนก้อนเดียวแกะสลักสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตรจากประเทศกรีกขึ้นประดิษฐาน นอกจากนี้ทางวัดได้จัดงานสืบสานอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง ประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช 2563 ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ มีหนูน้อยนพมาศอายุ 5-12 ปี นางนพมาศวัดวชิรธรรมาวาสอายุ 17-27 ปี และนางนพมาศสูงอายุ 75 ปีขึ้นไป โดยมีคุณออนอนงปัญญาวงศ์และพี่ม้าออนภากฤษฎีเป็นกรรมการตัดสิน ผู้ชนะเลิศรับมงกุฎและเงินรางวัลรวมกว่า 200,000 บาท และมีการแสดงโชว์ว่าวไทย ประกวดว่าวไทย โดยซูเปอร์เป็ดและการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยต่างๆ พร้อมแข่งเรือพาย ประกวดการทำกระทง สนใจสมัครสอบถามได้ที่โทร 098-802-2826 หรือที่ LINE ID ของทางวัด
ใครสนใจก็สามารถไปร่วมงานลอยกระทงที่วัดวชิรธรรมาวาสได้นะครับ ก็เรียกว่าได้ลอยกระทงกันด้วย แล้วก็ได้อิ่มบุญกันไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ